หงส์แดงลิเวอร์พูลกับภารกิจล่า 4 แชมป์และท็อตแนมฮอสเปอร์กับโอกาสตกงานของอังเก้มีมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยทุกคนเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไร ที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ ตามที่เห็นด้านล่างนี้เช่นกัน ผมขอเริ่มที่ท็อตแนมฮอสเปอร์กับการเยือนแอสตันวิลล่าก่อนครับสเปอร์และนาทีนี้นะ ผมบอกเลยนะครับ หลายคนที่ถามผมมาตลอดในช่วงเดือนถึง 2 เดือนที่ผ่านมาว่า พี่พามครับ ผมสงสัยว่าทำไมอังเก้เขายังอยู่ในตำแหน่งได้ครับ ทั้งที่ตอนที่โชเซ่มูรินโญ่หรือว่าคอนเต้หรือใครต่อใครโดนปลดเนี่ยสเปอร์ไม่ตกต่ำขนาดนี้ในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำแต่ทำไมสเปอร์ที่อยู่อันดับ 14 บ้าง 15 บ้างถึงยังรอดอยู่คำตอบคือตรงนี้แหละครับ พวกเขายังมีลุ้นถึง 3 รายการก่อนหน้านี้นะยูโรปาลีกเข้ารอบไปแล้วนะครับลีกคัพเข้าถึงรอบรองชนะเลิศและ FA คัพก็ยังอยู่บนเส้นทาง นั่นยังทำให้แบบถึงแม้ฟอร์มในลีกจะไม่ดีแต่อังเก้ก็ยังมีลุ้นในบอลถ้วยไง เลยยังไม่ตกงาน แต่ตอนนี้ครับ อังเก้เข้ารอบยูโรปาลีกไปแล้วก็จริงนะครับพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับที่ 14 และล่าสุดครับลีกคัพตกรอบไปแล้ว ถ้าวันนี้ FA คัพตกรอบอีก ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่อังเก้จะได้คุมท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วต่อให้ยูโรปาลีกยังอยู่บนเส้นทางนะครับ ถ้าคุณตกรอบ 1 สัปดาห์ 2 รายการเนี่ย ผมว่าน่าจะสมเหตุสมผลพอที่จะปลดอังเก้แล้วต่อให้ผมจะอยากเห็นอังเก้ต่อนะ เพราะผมชอบฟุตบอลแบบอังเก้มากนะครับ แล้วก็น่าเห็นใจสเปอร์มากๆที่พวกเขาเนี่ยมีตัวผู้เล่นเจ็บแบบแทบจะพิการทั้งทีมแล้วอะ8-9 คนเกือบ 10 คนนี่ตัวผู้เล่นตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้สเปอร์นะความเป็นจริงนัดต่อไปคือแมนยูไนเต็ดนะครับ แต่พวกเขาไม่มีความจำเป็นต้องไปคิดถึงนัดนั้นครับ พวกเขาต้องเน้นเกมนี้ หรือแม้กระทั่งฝั่งแอสตันวิลล่าเองต่อให้พวกเขายังอยู่บนเส้นทางของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและลุ้นท็อปโฟร์ได้ แต่ผมก็มองว่าความสำเร็จพวกเขาก็ต้องเน้นเช่นกัน คู่นี้สนุกแน่นอนครับ ผมเชื่อว่า ผมก็ไม่คิดว่าวิลล่าจะตกรอบคาบ้านตัวเองนะ แต่อย่าลืมนะลีกครับพวกเขาก็ตกรอบคาบ้านตัวเองมาแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ ก็เป็นโอกาสของสเปอร์นะ ถ้าผมเลือกได้ผมขอเลือกให้สเปอร์เข้ารอบแล้วกันครับ เพราะผมยังไม่อยากเห็นอังเก้ตกงานอ่ะ คืออย่างอูไนเอเมรี่ต่อให้เขาตกรอบคาบ้านวันนี้เขาก็ไม่ตกงานอยู่แล้ว เพราะว่าพรีเมียร์ลีกยังอยู่ในอันดับที่ดี แล้วก็แชมเปี้ยนลีกก็ยังอยู่ในเส้นทางที่สดใสนะครับ ก็วันนี้ขอเชียร์สเปอร์แล้วกันครับ จัดเต็มและขอให้สเปอร์เข้ารอบครับ ทีนี้มาที่ลิเวอร์พูลครับอย่างที่บอกนะ FA คัพนี่เหมือนได้บายอ่ะ และผมมีลางสังหรณ์ด้วยนะ ว่าถ้าเกิดเข้าไปได้เดี๋ยวแม่งก็เจอแชมเปี้ยนชิพเจอลีกวันอีกแล้วมั้งเนี่ยดูทรง <laughs> นะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับวันนี้เป็นโอกาสดีครับ ก่อนเจอเอเวอร์ตันเนี่ยลิเวอร์พูลอย่างก่อนเจอบอร์นมัธก็ได้หมุนเวียนผู้เล่นในเกมกับ PSV วันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนเยือนเอเวอร์ตันพวกเขาก็ได้หมุนเวียนผู้เล่นในวันนี้อีกนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดก็ถล่มสเปอร์ไปอย่างย่อยยับ ซึ่งคนที่ลง 11 ตัวจริงในวันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องลงวันนี้นะ เว้นแต่นะครับคอนเนอร์แบ็กลีย์ที่เทรนต์ไม่พร้อมก็ต้องลงวันนี้ หรือไม่เป็นคาเลเฮอร์ที่ต่อให้ลงในเกมล่าสุดนั้นก็เป็นบอลถ้วยเนาะนี่ก็บอลถ้วยก็ควรจะเป็นเคเลเฮอร์ต่อนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยสำหรับผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นโรเบอร์สัน โคนาเต้ ฟันไดแมสลิเตอร์ โซบอสไลเคอร์ติสโจน คาเฟนแบดดีอาร์ตเอ้ย กัตโป นูนเยส แล้วก็ซาร่าไม่จำเป็นต้องลงวันนี้เลยครับ เก็บให้หมดครับ วันนี้WhoScored เนี่ยคาดการมาคือเคเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับ เอนโดกับคอนซาเป็นเซนเตอร์ แบ็คขวาแบ็กลี่ แบ็คซ้ายซิมิคาร์กลางเป็นคอนเนลกับมอร์ตัน หน้าซ้ายดีอาร์ตหน้าขวาเคียซ่ากลางรุกเอเรียแล้วก็หน้าเป้าเป็นนูนเยส ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะนูนเยสไม่จำเป็นต้องลงนะครับ ถ้าถามผมนะวันนี้นะ ก็ผู้รักษาประตูก็เป็นเคเลเฮอร์ไปครับ เซนเตอร์ โกเมสน่าจะพร้อมแล้วนะ ผมว่าเอาโกเมสยืนคู่กับควานซ่าก็ได้นะครับ ซ้ายเป็นซิมิคัสขวาก็เป็นแบ็กลี่อย่างที่บอกเนาะเพราะว่าเทรนไม่พร้อม กลางเนี่ยอาจจะเป็นมอร์ตันยืนคู่กับเอนโดนะครับ หรือถ้าในกรณีที่เอนโดไปเป็นเซนเตอร์ ก็อาจจะเอา โซบอสไลก็ได้เพราะนัดล่าสุดโซบอสไลหรือว่าแมสลิเตอร์ลงเป็นสำรองในเกมล่าสุดก็มาเป็นตัวจริงในวันนี้ยืนคู่กับมอร์ตันนะครับเอเรียก็ไปเป็นหน้าต่ำนะครับฮาวิเอเรียเพราะนัดล่าสุดเอเรียก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเนาะหน้าซ้ายก็เป็นดีอาร์ตครับเพราะหน้าล่าสุดไม่ได้ลงนะครับหน้าขวาก็เป็นเคียซ่าแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยผมมองว่าเป็นเดียโกโชตานะเพราะว่าเชโชตาเองก็ไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็ประมาณเนี้ยคือพูดง่ายๆตัวหลักลงซะแบบตัวหลักตอนนี้อย่างที่ผมพูดไปในเกม ในไลฟ์หลังเกมล่าสุดเนาะตอนนี้เหมือนลิเวอร์พูลมันมีตัวจริงถึง 14-15 ตัว เพราะนั้นวันนี้ต่อให้คุณเอาดีอาร์ต โชต้ามาลงมันก็เหมือนเอาตัวจริงมาลงนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเป็นตัวที่ลงสำรองในเกมล่าสุดกับสเปอร์แค่นั้นเองพูดง่ายๆวันนี้ก็ดีอาร์ตโชต้า ถ้านักเตะเหล่านี้ลงนะหรือแมสลิเตอร์มายืนตรงกลางสักคนหนึ่งนะครับผมมองว่าพรีมันเอาไม่อยู่ครับเพราะพรีมันเนี่ยในลีกของตัวเองก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว วันนี้ลิเวอร์พูลสบายอย่างที่บอกครับเหมือนได้บายมาอยู่แล้วนะครับเกมแรกแอคคินตันเกม2พรีมันไอ้เหี้ยทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษ แล้วก็แทบจะดีที่สุดในยุโรปดันเจอแต่โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเข้ารอบไปนะรอบหน้านะลิเวอร์พูลเนี่ยเจอซักซิตี้ก็ดีนะซิตี้เอยนิวคาสเซิลเอยไบรตันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับหรือถ้าวิลล่ากับสเปอร์ทีมใดทีมหนึ่งเข้าก็ไปเจออีกรอบหนึ่งแล้วกันไปเจอสเปอร์อีกนัดหนึ่งก็ยังดีนะครับให้แมนยูผมเนี่ยได้เจอพวกแชมเปี้ยนชิพพวกลีกคัพไอ้พวกลีกวันบ้างเหอะทีมยิ่งสเปซสปาไม่ได้เรื่องอยู่นะครับหวังว่านะลางสังหรณ์แม่งบอกว่าลิเวอร์พูลถ้าเข้ารอบแม่งจะเจอลีกแชมเปี้ยนชิพอีกเนี่ยดูทรงอ่ะช่างมันครับค่อยว่ากันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน 3 ทุ่มในไลฟ์นะ